สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ เคยไหมคะ เวลาได้รับ feedback หรือคำติชมอะไรบางอย่าง แล้วมันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจข้างใน อาจจะจุกๆ หรือเจ็บแบบแปลบๆเป็นความรู้สึกที่คิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันค่ะว่าภูมิปัญญาพุทธโบราณอย่างโสวจัสสตา หรือความเป็นผู้ว่าง่าย ซึ่งเป็นมงคลชีวิตข้อที่ 28 เนี่ยจะมาเจอกับความรู้ทางจิตวิทยาสมัยใหม่ เพื่อช่วยให้เรานะคะ รับมือกับ feedback ได้ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง แหล่งข้อมูลของเราก็มาจากบทความมงคลชีวิตที่ 28 สู่จิตวิทยาสมัย แล้วก็มีงานวิจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเจ็บ แล้วเราจะเปลี่ยนคำวิจารณ์พวกนี้ให้เป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเองได้ยังไง โดยเชื่อมโยงภูมิปัญญาเก่าแก่กับวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นคือทำไมคำพูดติชมถึงมีพลังกระทบใจเราได้มากขนาดนั้นนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนปฏิกิริยาที่มันเป็นอัตโนมัติจากการแบบตั้งการ์ดตั้งรับเนี่ยไปสู่การเปิดรับเพื่อการเติบโตได้ยังไง ซึ่งการเชื่อมโยงสองศาสตร์นี้เข้าด้วยกัน มันให้ภาพที่แบบน่าสนใจมากๆเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แก่นของโสวจัสสตาก่อนเลยดีไหมคะ ความเป็นผู้ว่าง่ายเนี่ยค่ะ มงคลข้อนี้อยู่ถัดจากขันติคือความอดทน แล้วก็อยู่ก่อนการได้เห็นสมณะ อันนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับลำดับตรงนี้บ้างคะ
เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ เลย ก่อนที่เราจะสามารถเปิดใจรับฟังหรือมีโสจัสสตาได้ เพราะว่าการรับฟังคำติชมเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนจริง ๆ นะครับ อดทนต่อความรู้สึกที่ไม่สบายใจที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนคำว่าโสวจัสสตาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่การแบบยอมตามเฉยๆนะครับ แต่ท่านหมายถึงความเป็นผู้ที่ตักเตือนได้ง่าย หรือถ้าศัพท์สมัยใหม่หน่อยก็คือ ความพร้อมรับการแก้ไข amenability to correction นะครับ มันเป็นการเปิดใจแบบเชิงรุกเลย เพื่อพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่แค่การนิ่งเฉย ซึ่งมันจะตรงข้ามกับคนหัวดื้อนะครับ ที่ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสในการเรียนรู้ไปเลย
อ๋อ การเปิดใจเชิงรุก หมายความว่าเราต้องมีคุณสมบัติบางอย่างในตัวเราด้วยหรือเปล่าคะ ถึงจะทำแบบนั้นได้
ฟังแล้วเนี่ยต้องนำมาพิจารณาแล้วก็ลงมือแก้ไขด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฟังแล้วก็ปล่อยผ่านไป ต้องมีความเคารพต่อผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ตัวเนื้อหานั้นด้วย มองว่าคำแนะนำนั้นมันมีค่า เหมือนมีคนมาชี้ขุมทรัพย์ให้เราเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับว่าพูดน่ะมันง่ายกว่าทำเยอะ <laughs> เพราะว่ามันมีอุปสรรคสำคัญอยู่ในใจเราเองนี่แหละครับ
อุปสรรคที่ว่านี่มันคืออะไรคะที่ทำให้เราแบบไม่ค่อยว่าง่ายอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ
มี2ตัวหลักๆเลยครับที่มักจะมาขวางกั้นเราอยู่ หนึ่งคือมานะครับ หรือความถือตัว ความรู้สึกว่าแบบฉันรู้ดีกว่า ฉันเก่งกว่าแล้ว อาจจะเพราะตำแหน่งหน้าที่เราการศึกษา หรือประสบการณ์ต่างๆ มันทำให้เราปิดหู ไม่ยอมรับฟังคนที่เรารู้สึกว่า เออเขาด้อยกว่าเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เท่าเทียมกันก็ตามนะครับ 2 คืออุปาทานครับ คือความยึดมั่นถือมั่นในความคิด ความเชื่อ หรือว่าภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆ พอมี feedback อะไรที่มันมาขัดแย้งกับสิ่งที่เรายึดถือไว้อะครับ มันก็เหมือนเป็นการแบบโจมตีตัวตนเราเลยทำให้เรารู้สึกว่าต้องปกป้องต้อง defend ตัวเองขึ้นมาทันที
อ๋อ ซึ่งไอความรู้สึกว่าถูกโจมตีตัวตนนี่แหละค่ะ ที่มันเชื่อมโยงกับความเจ็บปวดทางจิตวิทยาที่เรากำลังจะคุยกันต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คือในทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับ สมองส่วนที่ชื่อ amygdala amygdala ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์ควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ย มันตอบสนองต่อสิ่งที่มันรับรู้เป็นภัยคุกคามทางสังคมนะครับ เช่นการถูกวิจารณ์ หรือการถูกปฏิเสธเนี่ย มันตอบสนองรุนแรงเหมือนกับเราเจอภัยคุกคามทางกายภาพจริง ๆ เลยนะครับ มันเลยไปกระตุ้นภาวะสู้หรือหนี fight or flight โดยอัตโนมัติเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ความรู้สึกแบบจุกหรือหน้าชาเวลาโดนตำหนิเนี่ย มันไม่ใช่แค่เราคิดไปเองนะ แต่มันเป็นปฏิกิริยาทางระบบประสาทจริง ๆ บวกกับสมองเรามันมีสิ่งที่เรียกว่าอคติเชิงลบด้วยครับ คือเราจะจำเรื่องร้ายๆได้แม่นกว่าเรื่องดีๆ เพราะฉะนั้นคำติครั้งเดียวเนี่ย มันเลยฝังใจเรามากกว่าคำชมตั้งหลายครั้งอีกครับ
อืม แล้วทำไม feedback ถึงไปกระทบกับตัวตนของเราได้มากขนาดนั้นล่ะคะ
กับสิ่งที่เราทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานหรือเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาก ๆ พอได้รับ feedback ที่เป็นเชิงลบเนี่ย สมองมันตีความทันทีเลยครับว่า นี่คือภัยคุกคามต่ออัตตา มันเลยสั่งให้เราปกป้องตัวเองทันทีเลย อาจจะด้วยการปฏิเสธ แบบไม่จริงซะหน่อย หรือหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเอง แหมก็สถานการณ์มันพาไปนี่นา หรือบางทีก็โทษคนอื่นไปเลย เป็นเพราะคนนั้นต่างหากล่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาความรู้สึกว่าฉันยังมีคุณค่าเอาไว้ ซึ่งอันนี้ต้องย้ำนะครับว่ามันเป็นนกลไกอัตโนมัติ ไม่ใช่ข้อบกพร่องทางนิสัยอะไรนะครับ แต่ว่าการรู้ทันมันเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ของการเปลี่ยนแปลงเลยครับ
แต่ feedback ก็ไม่ใช่ว่าจะแย่ไปซะหมดใช่ไหมคะ เราจะแยกแยะยังไงดีคะว่า อันไหนควรจะรับฟัง อันไหนอาจจะต้องปล่อยผ่านไปบ้าง
การแยกแยะนี่สำคัญมากครับ เราอาจจะแบ่งง่ายๆนะครับ เป็นสัก 2 แบบใหญ่ ๆ แบบแรกคือ feedback เชิงสร้างสรรค์ อันนี้เป้าหมายหลักคือช่วยให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ จะเน้นไปที่พฤติกรรมที่สังเกตได้แล้วก็ปรับปรุงได้ เช่น ตอนที่คุณนำเสนอส่วนนั้นนะครับข้อมูลมันยังไม่ค่อยชัดเจนพอทำให้ แล้วก็มักจะมาพร้อมกับเจตนาที่ดีของผู้ให้ครับ
อ๋อ คือเน้นที่การกระทำไม่ใช่ตัวคน
ใช่ครับ ส่วนแบบที่ 2 คือคำวิจารณ์เชิงทำลาย อันนี้จะต่างออกไป
มักจะโจมตีไปที่ตัวบุคคลเลย เช่น คุณนี่มันไม่เอาไหนเลยจริง ๆ หรือใช้คำพูดที่มันคลุมเครือเหมารวมไปหมด งานคุณแย่ตลอดเลย อะไรแบบนี้ หรือบางทีก็ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ของผู้พูดเอง มากกว่าความปรารถนาดีจริง ๆ การที่เราฝึกแยกแยะตรงนี้ได้นะครับ มันจะช่วยให้เราดึงสมองส่วนคิดวิเคราะห์ หรือ prefrontal cortex เนี่ยมาคุมสถานการณ์ได้ แทนที่จะปล่อยให้ amygdala หรือสมองส่วนอารมณ์เนี่ยพาเราเตลิดไปตามอารมณ์ครับ
พอเข้าใจกลไกทางสมองแล้วก็อุปสรรคทั้งในใจเราแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนมุมมองต่อ feedback จริง ๆ แนวคิดเรื่อง growth mindset นี่ดูเหมือนจะเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ระหว่างหลักธรรมโบราณกับจิตวิทยาสมัยใหม่
ใช่เลยครับ ใช่เลย Growth Mindset ของดร. Carol Dweck เนี่ยคือกุญแจสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้โสจัสสตา มันเกิดขึ้นได้จริงในทางปฏิบัติเลยครับ แนวคิดนี้แบ่งคนง่ายๆ เป็น 2 กลุ่มความคิดนะครับ กลุ่มแรกคือ Fixed Mindset คือผู้ที่เชื่อว่าความสามารถสติปัญญาอะไรพวกนี้มันเป็นของตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ พอเจอคำวิจารณ์ก็เลยรู้สึกเหมือนถูกตัดสินคุณค่าทั้งหมดเลย แบบฉันทำพลาดเท่ากับฉันคือคนล้มเหลว มันเลยต้องปกป้องตัวเองสุดๆ
อ๋อ เหมือนโดนตัดสินไปแล้ว
ใช่ครับ ส่วนอีกกลุ่มคือ growth mindset กลุ่มนี้จะเชื่อว่าความสามารถต่างๆ เนี่ยมันพัฒนาได้นะ ผ่านความพยายามการเรียนรู้ คนกลุ่มนี้ก็จะมองคำวิจารณ์ต่างออกไปเลยครับ เขามองเป็นข้อมูลที่มีค่า เป็นเหมือนของขวัญที่จะช่วยให้เขาเก่งขึ้นได้ ไม่ได้มองว่าเป็นคำตัดสินคุณค่าอะไรเลย
ฟังดูแล้ว growth mindset นี่แทบจะเหมือนการอธิบายโสวจัสสตาในภาษาจิตวิทยาสมัยใหม่เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือสิ่งเดียวกันเลยในทางปฏิบัติ เมื่อเราเชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้นะ growth mindset เราก็จะเปิดใจรับฟังคำแนะนำเพื่อการพัฒนาโสวจัสสตา โดยธรรมชาติอยู่แล้ว การมี growth mindset เนี่ย มันคือการเอาชนะมานะหรืออัตตาที่มันแข็งกระด้างนั่นแหละครับ เพราะเราไม่ได้มองว่าคำวิจารณ์เป็นการตัดสินตัวตนที่มันตายตัว แต่เป็นแค่ข้อมูลเพื่อการเติบโต การฝึกมองง่ายๆเลยครับ แค่เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังทำไม่ได้ แค่นี้ก็เป็นการปรับสู่ growth mindset แล้วครับ การปรับฐานความคิดตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันทำให้เครื่องมืออื่น ๆ ที่เราจะคุยกันต่อไปเนี่ย มันใช้ได้ผลจริง ๆ
เอาละค่ะ พอเรามีฐานความคิดแบบ growth mindset เป็นพื้นแล้วนะคะ มีเครื่องมือทางจิตวิทยาอะไรอีกบ้างคะ ที่จะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์จริงได้ดียิ่งขึ้น เห็นมีเทคนิคที่ชื่อ cognitive reappraisal แต่นั้นๆ
เพื่อที่จะเปลี่ยนผลกระทบทางอารมณ์ที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆก็คือ ฝึกมองหามุมมองอื่น ๆ ที่มันสร้างสรรค์กว่า และก็เจ็บปวดน้อยลง อันนี้ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะครับ แต่คือการหาความหมายที่เป็นประโยชน์มากกว่า
เช่นยังไง
คะพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ ได้ครับ เช่น สมมุติว่าเราได้รับ feedback ว่างานนำเสนอเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แทนที่เราจะคิดไปเลยว่า โอ้โห หัวหน้าไม่ชอบฉันแน่ ๆ เลย ซึ่งอันนี้เป็นความคิดอัตโนมัติที่มันผุดขึ้นมาเนาะ เราลองท้าทายความคิดนี้ดู แล้วก็หาการตีความใหม่ ๆ เช่น หรือว่าหัวหน้าอาจจะแค่อยากให้งานมันออกมาดีที่สุดนะ เลยชี้จุดที่เรายังปรับปรุงได้ หรือเออนี่เป็นโอกาสดีเลยนะ ที่ฉันจะได้พัฒนาทักษะการนำเสนอให้มันดีขึ้นไปอีก การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้แหละครับ มันช่วยลดอารมณ์ลบๆ ลงได้เยอะ แล้วก็ทำให้เราเปิดใจรับฟังมากขึ้นได้จริง ๆ ครับ
โหเป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ส่งพลังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะเตรียมใจก่อนที่จะได้รับ feedback ล่ะคะ มีวิธีไหม เหมือนจะมีอีกเทคนิคคือ self affirmation ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ self affirmation หรือการยืนยันคุณค่าในตนเอง อันนี้ช่วยเตรียมความพร้อมได้ดีมากเลยครับ แนวคิดก็คือ เมื่อเรารู้สึกว่าตัวตนหรือความสามารถของเรากำลังจะถูกคุกคามนะ เช่นกำลังจะเข้าห้องประเมินผลงานประจำปีอะไรแบบเนี้ย เราสามารถลดความรู้สึกตั้งรับลงได้ครับ ด้วยการหันไปนึกถึง แล้วก็ยืนยันคุณค่าหลักของตัวเอง ในด้านอื่นที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังจะโดนประเมินนะครับ
อ๋อ หมายถึงให้ไปนึกถึงเรื่องดีๆ ด้านอื่นของเราเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือก่อนเข้าประชุมยากๆ หรือก่อนรับ feedback เนี่ย ลองใช้เวลาสักครู่ครับ นึกถึงคุณค่าที่มันสำคัญกับเราจริง ๆ ในชีวิต อาจจะเป็นเรื่องความเมตตา ความซื่อสัตย์ หรือการเป็นพ่อแม่ที่ดี การเป็นเพื่อนที่ดี อะไรก็ได้ และนึกถึงเหตุการณ์concrete ที่เราได้แสดงคุณค่านั้นออกมาจริง ๆ ให้รู้สึกภูมิใจกับมัน การทำแบบนี้มันเหมือนเป็นการเติมพลังใจ ให้เรารู้สึกมั่นคงจากข้างในครับทำให้เราเปิดรับ feedback ในเรื่องที่กำลังจะเจอได้มากขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าคุณค่าโดยรวมของเราทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ถูกสั่นคลอนด้วยคำวิจารณ์แค่จุดนั้นจุดเดียวครับ
น่าสนใจจังเลยอะค่ะ เหมือนกับว่าเทคนิคแรก cognitive reappraisal นี้ เอาไว้ใช้จัดการตอนเผชิญหน้า หรือหลังจากนั้น ส่วนเทคนิคนี้ self affirmation ใช้เหมือนสร้างเกราะป้องกันใจไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ใช้เสริมกันได้ดีมาก ๆ เลยทำให้เรามีเครื่องมือรับมือทั้งก่อน ระหว่างและหลังรับ feedback เลยครับ
อารมณ์ หรือที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence EQ ก็น่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ EQ นี่เป็นเหมือนร่มใหญ่ ที่ครอบคลุมทักษะเหล่านี้ไว้ทั้งหมดเลยครับ ถ้ามองในบริบทของการรับ feedback เนี่ยนะครับ EQ ที่สำคัญสำคัญก็จะมีประมาณนี้ครับ 1. การตระหนักรู้ในตนเอง self awareness คือรู้ทันว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เช่น เอ๊ะ ตอนนี้ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ หรือ ฉันเริ่มอยากจะเถียงแล้วแฮะ การรู้ทันนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการจัดการทั้งหมด 2. การจัดการตนเอง self management พอรู้ทันแล้วก็คือความสามารถในการหยุดตัวเอง ไม่ให้ตอบสนองตามสัญชาตญาณออกไปทันที อาจจะด้วยการหายใจลึกๆ หรือนับ1ถึง10 ในใจ แล้วค่อยเลือกการตอบสนองที่มันสร้างสรรค์กว่าเดิม
อืม แล้วมีอะไรอีกคะ นอกจากรู้ทันตัวเองกับจัดการตัวเอง
ก็มีเรื่องของความเข้าใจผู้อื่น empathy ด้วยครับ คือพยายามมองจากมุมของผู้ให้ feedback ดูบ้างว่า เอ๊ะ เขามีเจตนาอะไรนะ เขาคำนวณเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายคือการจัดการความสัมพันธ์ relationship management ให้ดี อันนี้ก็ช่วยได้มากครับ มีงานวิจัยเขาชี้เลยนะครับว่า ถ้าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับผู้ให้ feedback มันดีพอเนี่ย เราจะไว้วางใจกัน แล้วก็จะมองว่า feedback นั้นเป็นการช่วยเหลือจริง ๆ ไม่ใช่การโจมตีเลยครับ
อ๋อ เรื่องความสัมพันธ์นี่สำคัญมากเลยนะคะ
สำคัญมากครับ
การหยุดที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนองของเรา
ใช่ครับ ใช่เลย พลังแห่งการหยุดหรือ the power of the pause เนี่ยสำคัญมาก ๆ ครับ มันสร้างช่องว่างให้เราได้คิด แทนที่เราจะโต้ตอบออกไปแบบอัตโนมัติ อาจจะแค่หายใจลึก ๆ สักสองสามครั้ง หรือถ้าสถานการณ์มันตึงเครียดจริง ๆ อาจจะพูดไปเลยว่า ขอบคุณค่ะ ครับ ขอเวลาทำความเข้าใจสักครู่นะคะ ครับ แล้วในระหว่างที่หยุดนั้นก็ฝึกฟังเพื่อเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อหาช่องโต้แย้ง
ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่ฟังเพื่อโต้แย้ง
อืม
ครับ ลองถามคำถามเพื่อความชัดเจนดูเช่น ที่คุณหมายถึงใช่แบบนี้หรือเปล่าครับคะ และถึงแม้ว่าเราจะยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การกล่าวขอบคุณเสมอเนี่ยมันเป็นการยอมรับในความตั้งใจของผู้ให้นะครับ และมันก็เป็นการเปิดประตูสู่การสื่อสารที่ดีขึ้นในครั้งต่อๆไปด้วย เพราะฉะนั้นการลงทุนสร้างความสัมพันธ์ที่มันมีความไว้วางใจกันเนี่ย จึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในระยะยาวเลยครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี้แล้วนะครับ มันเห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับว่า จากหลักธรรมโบราณ สู่กลไกสมอง กรอบความคิดแล้วก็เครื่องมือทางจิตวิทยาต่างๆ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วถ้าจะรวบยอดทั้งหมดนี้เป็นเหมือนขั้นตอนง่าย ๆสำหรับนำไปใช้จริงล่ะครับ จะเป็นยังไงได้บ้างครับ ครับ เราอาจจะลองสรุปเป็นกระบวนการแปรธาตุคำวิจารณ์ง่าย ๆ สัก3-4 ขั้นตอนลองดูนะครับ 1. หยุดและควบคุม pause and regulate ขั้นแรกเลยเมื่อได้ยิน feedback ปุ๊บ หายใจลึกๆก่อนเลยครับ รู้ทันอารมณ์ตัวเอง self awareness ยับยั้งปฏิกิริยาโต้ตอบอัตโนมัติ self management แล้วก็กล่าวขอบคุณผู้ให้ feedback ก่อนเสมอ
ค่ะ หยุด หายใจ รู้ทัน ขอบคุณ
ใช่ครับ 2. ฟังเพื่อเข้าใจ listen and understand เปิดโหมด growth mindset เลยครับตอนนี้ ฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ ถามคำถามเพื่อความชัดเจน เตือนตัวเองเสมอว่านี่คือข้อมูลนะ ไม่ใช่คำตัดสินคุณค่าของเรา
อืม ตั้งใจฟังถามเพิ่ม
ครับ 3. ตีความใหม่และใคร่ครวญ reframe and reflect หลังจากที่จบการสนทนาแล้ว อาจจะกลับมาใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก ลองใช้เทคนิค cognitive reappraisal ที่คุยกันไป มองหามุมที่เป็นประโยชน์ แยกแยะส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงออกจากความคิดเห็นหรือความรู้สึก พิจารณาดูว่า เราจะนำข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไรบ้างนะ นี่แหละครับ คือการนำหลักโสวจัสสตามาใช้จริงในยุคนี้เลย
ค่ะ กลับมาคิดทบทวนหาประโยชน์
และขั้นสุดท้ายครับ 4. ถ้าทำได้ ลงมือทำ act ถ้าเห็นว่า feedback นั้นมันมีประโยชน์จริง ๆ ก็ลองวางแผนลงมือปรับปรุงดูครับ อาจจะนำหลักอิทธิบาท 4 ฉันทะ วิริยะ จิตตวิมังสา มาช่วยในการลงมือทำตามแผนนั้นให้สำเร็จได้ครับ
โห พอเห็นเป็นกระบวนการแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่แบบตั้งรับอย่างเดียว อาจจะลองสร้างเป็นเหมือนแผนรับมือ feedback ส่วนตัวของเราเก็บไว้ล่วงหน้าก็ได้นะคะ เช่น list ไว้เลยว่าคุณค่าหลักของเราคืออะไร เผื่อใช้ self affirmation หรือความคิดลบๆที่มักจะเกิดขึ้นกับเราคืออะไร แล้วเราจะลองตีความใหม่ reframe มันยังไงได้บ้าง เตรียมไว้เลย
อ๋อ เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับ การเตรียมตัวแบบนี้ช่วยได้เยอะจริง ๆ และในทางกลับกันนะครับ เวลาที่เราต้องเป็นฝ่ายให้ feedback กับคนอื่นบ้าง การใช้หลักพรหมวิหาร 4 เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะสร้างบรรยากาศที่มันปลอดภัยทำให้ผู้รับเขากล้าเปิดใจรับฟังเราได้ง่ายขึ้นด้วยครับ เป็นการฝึกฝนทั้งปัญญาและคุณธรรมไปพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะ จริงด้วยค่ะ มองได้สองด้านเลย สรุปแล้วนะคะ จากความรู้สึกเจ็บปวดหรือไม่สบายใจ เวลาได้ยินคำวิจารณ์ สู่การมองเห็น feedback เป็นเหมือนของขวัญหรือโอกาสในการเติบโต การเดินทางนี้ต้องอาศัยการผสมผสานกันจริง ๆ นะคะ ทั้งภูมิปัญญาโบราณอย่างโสวจัสสตา แล้วก็ความรู้ทางจิตวิทยาสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Growth Mindset EQ หรือเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันมา ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ feedback ทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม พอผ่านกระบวนการที่เราใคร่ครวญแล้วก็ตีความมันใหม่แล้วเนี่ย มันก็คือโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ในการที่เราจะได้ฝึกความอดทน ขันติ ฝึกการเปิดใจ โสจัสสตา และก็บ่มเพาะปัญญาของเราให้เติบโตยิ่งขึ้นไป ซึ่งนั่นก็คือหัวใจสำคัญของชีวิตที่เป็นมงคลอย่างแท้จริงเลยครับ
ค่ะ และสำหรับคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อในวันนี้นะคะ ก็คือ หลักการต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การรับ feedback เกี่ยวกับสิ่งที่เราทำหรือผลงานของเรา แล้วถ้าเราจะนำไปปรับใช้เมื่อเราต้องเผชิญกับความคิดเห็นที่แตกต่าง หรือแม้กระทั่งคำวิจารณ์ที่มันพุ่งเป้ามาที่สิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราเชื่อโดยตรงเลยล่ะค่ะ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นอีกระดับของความท้าทายที่น่าจะลองสำรวจกันต่อไปดูนะคะ